เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย Bitcoin พุ่งทะลุแนวต้านสำคัญ ตลาดกระทิงกลับมาแล้วหรือยัง สวัสดีครับเพื่อนๆ นักลงทุนคริปโตทุกท่านกลับมาพบกับผมตั้มในช่อง Bitcoin ลงทุนบอยนะครับ แหล่งรวบรวมข้อมูลและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ Bitcoin และคริปโตนะที่จะพาคุณไปสู่ทุกความเป็นไปได้ในโลกของการเงินยุคใหม่นะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเข้มข้นวันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะว่าวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างไรนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ วันนี้เรามีข่าวใหญ่สะเทือนวงการนะครับ คุณเจอโรม พาวเวลนั้นเนี่ย ประธานเฟดนะออกมาส่งสัญญาณแล้วนะครับ ว่าถึงเวลาที่จะต้องปรับนโยบายการเงิน แล้วนะครับ ใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ เจอโรม พาวเวลนั้นเนี่ยออกมาพูดนะพูดว่า the time has
Thank you, Karen, and thanks to our host from the Kansas City Fed.
has come for policy to adjust นะนี่คือประโยคเด็ดนะจากปาก
It's, it's great to be back here today.
ของโจโรมพา
Uh, four and a half years after COVID nineteen's arrival,
เวล ในงาน แจ็คสันโฮ นะครับ
the worst of the pandemic-related economic distortions are fading.
เพื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ที่ทุกคนรอคอยนะ
Inflation has declined significantly.
งานนี้ทำเอาตลาดการเงินทั่ว โลกสะเทือน
The labor market is no longer overheated, and conditions are now less tight than those that prevailed before the pandemic.
นะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ พุ่งขึ้นอย่าง เห็นได้ชัด นะส่วนบอนด์ ยิลด์ ก็ร่วงลงแรงนะเพราะนักลงทุน
Supply constraints have normalized,
คาดการณ์นะว่าเฟดใกล้จะ
and the balance of risks to our two mandates has changed.
ยุติ วงจรการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับหลัง จากที่ขึ้นดอกเบี้ยติดต่อกัน
Our objective has been to restore price stability while maintaining a strong labor market,
มาถึง สิบสาม ครั้งนะตั้งแต่เดือนมีนาคมปีสองพัน
avoiding the sharp increases in unemployment that characterized earlier disinflationary episodes when inflation expectations were less well anchored.
ยี่สิบสอง นะครับจนถึง เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งแม้จะยัง
While the task is not complete, we have made a good deal of progress
ไม่ ระบุชัดเจน ว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะหรือลดมากแค่ไหนนะครับ
toward that outcome. Today, <clears throat> I will begin by addressing the current
แต่การออกมาพูดแบบนี้ก็เท่ากับเป็นการส่งสัญญาณ
economic situation and the path ahead for monetary policy.
ให้ตลาดรับ รู้ ว่าเฟดพร้อมที่จะผ่อนคลาย
I will then turn to a discussion of economic events since the pandemic arrived,
นโยบายทางการ เงินแล้วหลังจากที่ ดำเนินนโยบายเข้มงวดมา อย่างยาวนานนะ
exploring why inflation rose to levels not seen in a generation
ครับ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เฟดเปลี่ยน ใจ
and why it has fallen so much while unemployment has remained low.
แน่นอนว่าเป็นเพราะเงินเฟ้อเริ่มชะลอ ตัวลงอย่างต่อเนื่อง เข้าใกล้เป้าหมายที่
So let's begin with the current situation
สองเปอร์เซ็นต์แล้ว จากที่เคย
and the near, near-term outlook for policy.
พุ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีที่ระดับกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน
For much of the past three years, inflation ran well above our two percent goal, and labor market conditions were extremely tight.
เดือน มิถุนายนปีสองพันยี่สิบ สอง แม้ตัวเลข ล่าสุดจะอยู่ ที่สองจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าลด ลงจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วนะครับ
The F O M C's primary focus has been on bringing down inflation, and appropriately so.
ซึ่ง แสดงให้เห็นถึงความพยายามของ เฟดในการ ควบคุมเงินเฟ้อนะ
Prior to this episode, most Americans alive today had not experienced the pain of high inflation
นอกจาก นี้คุณลุง พาเวลยังได้กล่าว ถึงประเด็นที่น่าสนใจ
for a sustained period.
หลายประเด็นนะครับในสุนทรพจน์ของเขา
Inflation brought substantial, substantial hardship, especially for those
ไม่ว่าจะเป็น ภาวะตลาด แรงงานนะของ
least able to meet the higher costs of essentials
สหรัฐอเมริกานะครับ แม้ว่าอัตราการว่างงานจะเพิ่มขึ้นมา
like food, housing, and transportation.
อยู่ที่ สี่จุดสาม เปอร์เซ็นต์
High inflation triggered stress and a sense of unfairness
แต่คุณ ลุงพาเวลนั้นเนี่ยมองนะว่า เป็นผลมาจากการที่ประชาชนกลับ
that linger today.
เข้าสู่ตลาด
Our restrictive monetary policy helped restore balance between aggregate supply and demand,
แรงงานมากขึ้น และการ จ้างงานที่ชะลอตัวนะ
easing inflationary pressures and ensuring that inflation expectations remained well anchored.
ไม่ใช่สัญญาณ ของภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่อย่างใด นะ บทเรียน จากเงินเฟ้อนะ
Inflation is now much closer to our objective,
ครับ ทางคุณโจ โรมคุณลุงโจ
with prices having risen two point five percent over the past twelve months.
โรมพาวเวลนั้นเนี่ยยอมรับ นะว่าการ ประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อในช่วงแรกของเฟดนั้นผิด
After a pause earlier this year,
พลาดนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงต้นปี
progress toward our two percent objective has resumed.
สองพันยี่สิบเอ็ด
My confidence has grown
ตอน ที่เงินเฟ้อเริ่มโผล่ให้
that inflation is on a sustainable path
เห็นนะ ทางคุณพาวเวลนั้น เนี่ยและนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านนะรวมถึงตัวผม
back to two percent.
เองในตอนนั้น
Turning to employment,
ด้วยนะเนี่ยก็
in the years just prior to the pandemic, we saw the significant benefits to society
มองเหมือนกัน นะว่าเป็นภาวะ ชั่วคราวนะครับ ที่เกิดจากผล
that can come from a long period of strong labor market conditions.
กระทบของโควิดใน ช่วงนั้นนะ และจะคลี่คลายไปเองในไม่ช้านะครับ
Low unemployment, high participation,
แต่เมื่อเงินเฟ้อลุกลาม จากสินค้า
historically low racial employment gaps,
โภคภัณฑ์นะไปสู่
and with inflation low and stable,
ภาคบริการเฟด ก็ต้องปรับ
healthy real wage gains that were increasingly concentrated among those with lower incomes.
แผน หันมาขึ้นดอกเบี้ยอย่าง รวดเร็วและแรงนะครับจนแตะระดับ ห้าจุดสอง ห้าเปอร์เซ็นต์
Today, the labor market has cooled considerably from its formerly overheated state.
นะ ซึ่ง คุณลุงพา เวลยอมรับนะว่าการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้
The unemployment rate began to rise over a year ago and is now at four point three percent,
เป็นการตัดสินใจ ที่ยากลำบากนะครับ แต่ก็ จำเป็นนะเพื่อที่จะควบคุม เงินเฟ้อและและรักษา
still low by historical standards, but almost a full percentage point
ระดับเสถียรภาพ ของเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยนะ
above its level in early two thousand twenty-three.
ความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจนะครับ
Most of that increase has come over the past six months.
คุณพาเวล นั้นเนี่ยแสดงความเชื่อมั่นเศรษฐกิจ สหรัฐ
So far, rising unemployment has not been the result of elevated layoffs,
นะว่ายังคง แข็งแกร่งและสามารถรับมือกับความท้าทาย ต่างๆได้นะ
as is typically the case in an economic downturn.
การออกมาพูดของคุณลุง
Rather, the increase mainly reflects a substantial increase in the supply of workers
พาเวลในครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณ บวกต่อเศรษฐกิจโลกเหมือนกันนะครับและเป็นปัจจัยที่
and a slowdown from the previously frantic pace of hiring.
สำคัญ ที่ทำให้ตลาด หุ้นนะและคริปโตปรับตัวขึ้นในวัน นี้ด้วยนะครับ
Even so, the cooling in labor market
นั่นก็เป็นการออกมาปาฐกถานะของทางคุณลุงโจโรมพาเวลในวันนี้นะครับคืนวันศุกร์ในเวลาประเทศไทยนะ ตัดภาพมาที่ตลาดคริปโต กันบ้างนะครับ ก็บอกเลยนะว่าอาทิตย์นี้นะเนี่ยก็ข่าวดีมาเต็มนะสำหรับ ตลาดคริปโตนะครับ จะสังเกตเห็นอย่าง Market Cap ของ Stablecoin นะก็ใกล้แตะระดับ All Time High แล้วนะซึ่งห่างกันไม่ถึงประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็จะไปถึงระดับ All Time High แล้วนะ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณบวกนะครับว่ามีสภาพคล่องไหลเข้าไปในตลาดคริปโตนะครับ และ เราจะเห็นนะว่าราคาของตัว Bitcoin เนี่ยพุ่งไปแตะนะที่ระดับประมาณสัก หกหมื่นหนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ แม้ว่าจะมีแรงเทขายอย่างที่เพื่อนๆเห็นจากมอลก๊อกนะครับ จากรัฐบาลเยอรมนีนะครับจากทาง Grayscale ด้วยนะในช่วงแรกๆนะที่ มีตัว Bitcoin อี ที เอฟ เกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็มีข่าวดีนะอย่างที่บอกตัว Stablecoin นะก็ทะลุหลัก หนึ่งแสนหกหมื่น ล้าน ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบสองปีนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีข่าวอื่นนะ Sony เองนะก็ประกาศเปิดตัว Layer ทู บน Ethereum ด้วยนะ ซี ซี นะ ซี อี โอ ของ Binance นั้นเนี่ยเข้าใจว่าตามข่าวก็ออกจากคุกมาแล้วนะครับ Vitalik Buterin โพสต์รูปวัว พร้อมป้ายนะเขียนว่า Ethereum is good นะ ใน แพลตฟอร์ม X ของ Vitalik นะครับ และที่สำคัญที่สุดวันนี้เราเห็นนะว่า Bitcoin เริ่มนะที่จะเข้าไปอยู่เหนือนะเส้นสีเหลืองก็คือเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะครับ ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะเกิด Death Cross เกิดขึ้นมานะก็คือเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average เส้นสี เหลืองตรงนี้ตัดลงนะเส้น สองร้อย Daily Moving Average นะเป็นสัญญาณ Death Cross นะ แต่วันนี้เองนั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า พยายามที่จะขึ้นไปนะครับทะลุนะที่เส้น ห้าสิบ Daily Moving Average แล้วนะสำหรับตัว Bitcoin นะต้องติดตามกันดู ในช่วงสัปดาห์หน้าด้วยนะว่าจะสามารถที่จะทะลุนะเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average ได้หรือเปล่านะ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับช่วงที่เกิด Death Cross เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราเห็น Bitcoin นะครับในช่วง แรกๆนะก็พยายามที่จะทะลุนะครับเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average ขึ้นไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ถ้าวัดดูนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ในตั้งแต่ช่วงแรกจนไปถึงช่วงที่สามารถทะลุขึ้นไปได้เนี่ยใช้เวลาประมาณสักสิบวันอยู่เหมือนกันนะครับถึงทะลุเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะครับแล้วก็ขดๆอยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งเหมือนกันนะก่อนที่จะทะลุเส้น สองร้อย Daily Moving Average แล้วก็พุ่งขึ้นไปนะเป็นบูรันนะในช่วง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ปลายปี สองพันยี่สิบสาม จนถึง ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ถ้า สิบ วันจากนี้นับไปนั้นเนี่ยก็ ทำถ้าทำซ้ำนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเห็น นะทะลุได้ในช่วงปลายเดือน นี้นะปลายเดือนสิงหาคมนี้ หรือจะเป็นเหมือนกับในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ย ก็เป็นช่วงที่ เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยที่สูงว่าที่สูงเหมือนกันก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะมีการลดดอกเบี้ยลงมานะในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin ย่อตัวนะ ต่ำลงมากว่าเส้น ห้าสิบ Daily Moving Average นะแล้วก็หลังจากนั้นใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันนะ ประมาณสัก ห้าสิบ วันนะก่อนที่จะทะลุขึ้นไปได้นะครับ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะก็อยู่ยังอยู่ที่ค่า Fear อยู่นะอยู่ที่ระดับประมาณสัก สามสิบสี่ นะครับ <coughs> โอเคแล้วเพื่อนๆคิดกันว่ายังไงบ้างครับกับข่าวในวันนี้นะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและพิเศษสุดๆสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยแบบใกล้ชิดขึ้นนะครับก็สามารถกดปุ่มสมัครนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ